สวัสดีครับสำหรับ ในคลิปนี้เป็นคลิปครอบครัวสายบุญออนทัวร์ ก็มาเจอเจอกับ เอฟ ซี ในคลิปนี้กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ผมเชื่อได้เลยว่า ทุกคนก็ เคย ได้เข้าไป เติมน้ำมันตามปั๊มต่างๆนะครับ ที่ผมได้เจอเจอมาก็จะนำมา เล่าสู่กันฟังให้ เอฟ ซี ได้รับ ชมและรับฟังกันว่า เคยเจอเหมือนผมหรือไม่นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้ว ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิป ใหม่ อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้เราก็ มาฟัง สิ่งที่ผมได้เจอเจอสำหรับในการ แวะปั๊ม เข้าห้องน้ำนะครับ เวลาเราปวด ปัสสาวะหรือปวดหนักนะครับเราก็ต้องเข้าปั๊ม แต่สิ่งที่ผมได้เข้าไปแล้วอ่ะ มันก็มีอยู่สอง สองอย่าง หลายๆคนก็อาจจะได้เจอเหมือนผมนะ ผมว่านะผมเชื่อได้เลยอาจจะได้เจอ ข้อที่หนึ่ง สำหรับ ปั๊มน้ำมันที่ว่า เป็น การนั่งแบบ คอห่านนะอ่าไม่ใช่ชักโครกนะ ผมก็มาลองสังเกตดูว่า ทำไม ตรงด้านหน้าตรงประตูนะเอ่อ เอฟ ซี เลยเคยลองสังเกตดูไหมด้านหน้าตรงประตู เขาจะมี ช่องว่างนะประมาณเนี่ย ศอกหนึ่งได้นะผมว่าจากพื้นน่ะ หรืออาจจะไม่ถึงอ่ะหรืออาจจะถึงไม่แน่ใจนะก็คือผมก็ไม่ได้วัดนะก็คือประเมินดูเฉยๆผมก็ไม่ทราบว่าเขามีไว้เพื่ออะไรนะครับ ท่านใดที่ พอรู้แล้วก็ได้มารับชมในคลิปนี้ของผมแล้ว ลองมาอธิบายและไข ข้อข้องใจในคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้ ได้นะครับช่วยบอกนิดนึง ว่าทำไมเวลาเรานั่งบางทีผมก็ เห็นอ่า คนที่เดินเนาะ เดินผ่านประตูห้องน้ำที่เราที่เรากำลังทำภารกิจอยู่อ่ะ เขาเดินผ่านแล้วก็ลุ้น ลุ้นเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาจะก้มมองเราหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะผมก็ลุ้นนะ เอ้ย คนที่เดินมาจะก้มดูหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีโทรศัพท์ โผล่มาหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนั้น ผมเชื่อเลยใครได้หลายคนที่ ได้เข้าห้องน้ำตามปั๊ม อันนี้ก็คือบางปั๊มนะ ผม มันจะไม่มีช่องที่โผล่เยอะ ศอกหรือครึ่งศอกทุกปั๊มหรอก บางปั๊มเขาก็ ประตูก็ปิด สนิทนะครับ คือข้างๆอ่ะเนาะที่เขาก็มีให้โผล่อ่ะ ผมก็พยายามเน้นเวลาเข้าอ่ะ ผมพยายามดูว่าห้องข้างๆอ่ะที่เขามีช่องโผล่นะทั้งทั้งทั้งรอบสี่ทิศที่เรานั่งอยู่ ผมจะดูว่ามันมีน้ำเปียกๆอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีน้ำอ่ะห้องข้างๆอ่ะเขาจะมองเราเห็นได้นะตอนที่เราทำภารกิจอยู่ ไม่เชื่อนะ เอฟ ซี ที่ได้เข้าปั๊มแบบเนี้ยลองสังเกตดูนะครับ ลองดูนะว่าน้ำที่เรา ที่เห็นอยู่อ่ะมันจะเห็นหมดแหละคนที่นั่งทำอะไรอยู่ในห้องน้ำมันนะ ผมก็เลยเคยมองดูเหมือนกันแหละเคยสังเกตดู นี่เขาก็อาจจะเห็นเราเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราก็คือไม่ได้ตั้งใจนะคือเห็นโดยบังเอิญนะเนาะ สำหรับห้องข้างๆที่เขา ทำภารกิจอยู่อะแต่ก็ได้แค่ได้เห็นผ่านๆเฉยๆประมาณนั้นผมก็ไม่ได้ตั้งใจดูหรอก แต่ก็อยากจะถาม เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ว่าเคยได้ เจอเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็นำมาถามสำหรับผู้รู้นะถ้าเข้ามาชมคลิปก็ช่วยตอบ นิดนึงก็แล้วกัน มันก็ทำให้แบบเวลาผมพูดตรงๆนะเวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะ จะได้เห็นประตู ห้องน้ำที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วแล้วก็มีช่องที่ยก สูงอ่ะ มันทำให้เราในการบางทีเราปวดท้องหนักๆอ่ะเนาะ แล้วห้องข้างๆเขาก็อยู่อ่ะ นั่งห้องข้างๆเขาก็ทำภารกิจอยู่เช่นกัน มันก็ทำให้เราแบบบางทีปวดท้องหนักๆบางครั้งมันก็ไม่ปวดเลยพอเข้าไปนั่งหน่อยมันไม่มันไม่ออกครับนอกจากข้างห้องอ่ะเขาออกไปแล้ว เราถึงจะได้อ่าปลดทุกข์ได้นะประมาณนั้นนะครับเพราะผมเป็นคนแบบเนี้ย ผมก็เลย เห็นหลายๆครั้ง ตามปั๊มหลายๆครั้งนะผมก็เลยก็เก็บข้อสงสัยนี้ ไว้ นานอยู่อะเอาง่ายๆนะก็นานอยู่ ผมก็เลย คิดไอเดียได้ก็เลยนำมา พูดคุย ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อีก อีกหนึ่งข้อก็คือ เออมีอันนี้มีสามข้อนะอันนี้นี่ที่ผมจะพูดในคลิปนี้คือมีสามข้ออันนี้คือข้อที่สองข้อที่หนึ่งผ่านไปละที่ประตูเขายกสูง อันนี้ข้อที่สองก็คือ เวลาเราเข้าห้องน้ำ กำลัง กำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่เนาะนั่งอยู่ ก็จะมีห้องข้างอ่ะ เขาก็จะเข้ามา ไม่ซ้ายกับขวานี่แหละก็เข้ามา แต่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเรากำลังจะทำภารกิจกำลังราบรื่นนะเนาะอันนี้พูดกันตรงๆนะกำลังราบรื่น แป๊บได้ยินเสียง อ่าเสียงเช็คอ่ารู้เลยโอ้ เราต้องให้ไวที่สุดไว้ทำภารกิจให้ไวที่สุด แป๊บเดียว กลิ่นบุหรี่ โชยมา เอฟ ซี ลองลองลองนึกภาพดูว่าเรากำลัง ปลดทุกข์แบบมีความสุขนะ เราได้กลิ่นบุหรี่อ่ะ ที่มันโชยเข้ามาหาในห้องเราอ่ะเพราะว่าห้องเขายกสูง ที่ผมบอกนะประมาณเนี้ย คนที่สูบก็คงจะฟินน่าดู ในการเข้าห้องน้ำแล้วก็ สูบบุหรี่ไปด้วยเนาะอันนี้เราก็ พูดตามความเป็นจริงที่ผมได้เจอมานี่แหละ เขาจะมีความคิดหรือไม่ว่า คนที่เข้าห้องน้ำห้องติดกับเขาอ่ะเขาก็ไม่สูบบุหรี่แต่ถ้าเขาเจอคนที่ สูบบุหรี่ เขาก็คงจะ ไม่มี ข้อกังขาใดทั้งสิ้นแต่ผมเองผมก็ไม่สูบเนาะ บางครั้งในใจผมอ่ะ ผมได้กลิ่นบุหรี่แบบมันมาแรงมากนะครับท่านผู้ชม กลิ่นมันแรงมากอ่ะ ผมบางครั้งผมตักน้ำมานะ พูดตรงผมตักน้ำอะขันหนึ่งอะผมตักอะ ผมก็ไม่รู้ห้องข้างเขา มาเข้าห้องน้ำอ่ะเขาจะมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนผมไม่รู้ครับณเวลานั้น ผมอยากจะตักน้ำในขันอ่ะแล้วก็สาด ไปห้องข้างๆอ่ะอันนี้ในความคิดผมนะ ผมก็อยากจะทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าผมทำไปมันอาจจะมีปัญหา เกิดขึ้นมาแน่นอนนะครับเพราะเขาเปียกอะเนาะคนที่เขา อยู่ในห้องนั้นนะนะ ผมก็ยับยั้งชั่งใจว่าไม่ทำก็รีบ ทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็ รีบออกให้ไวที่สุด แล้วก็ให้เขานั่งสูบต่อไป หนึ่งมวนอ่ะผมเชื่อได้เลยในการสูบบุหรี่ในห้องน้ำอ่ะ ไม่ต่ำกว่าห้านาทีแน่นอนครับ แล้วเราอ่ะ จะไปทนนั่ง ห้องน้ำแล้วก็ ดมควันบุหรี่เพื่ออะไร ผมก็ต้อง ต้องรีบ ทำภารกิจเสร็จก็รีบออกเลยให้ไวที่สุด นั่นแหละ ที่ผมได้เจอ ที่มีโอกาสได้ได้เข้าห้องน้ำตามปั๊มต่างๆนะครับ เนี่ย เพราะว่า เขาจะมีกฎยังไงได้บ้างนะครับผมก็ ฝากไปถึง ทาง ปั๊มน้ำมันต่างๆก็แล้วกัน ก็มีหลายปั๊มอยู่เนาะผมก็ไม่ระบุปั๊มก็แล้วกัน จะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้าง ว่าคนที่เข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ งดสูบบุหรี่อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยคือสำคัญครับ มันเหม็นจริงๆนะครับผมไม่ได้รังเกียจเรื่องบุหรี่นะแต่คือมันเหม็นจริงๆอ่ะสำหรับในการที่เราทำภารกิจอยู่ในห้องน้ำอ่ะ มันเหม็นบางครั้งแบบมันมันสุดๆอ่ะ เนี่ยผมอยากให้ให้ทางปั๊มมีมาตรการ บุหรี่สูบได้ คุณควรสูบข้างนอกหรือว่าที่เขาให้สำหรับ สูบบุหรี่เท่านั้น เน้นย้ำนะสำหรับใครที่ปฏิบัติ ตัวแบบเนี้ย คือชอบนั่งสูบบุหรี่ในห้องน้ำสาธารณะ หรือว่าห้อง ห้องน้ำตามปั๊มต่างๆ คุณสูบ ก็สูบได้ครับ ถ้าผมเป็นทางทางผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผมจะบอกว่า ผมจะมีข้อกำหนดนะว่า ท่านใดหรือว่าใครที่ซื้อบุหรี่ไปสูบแล้วอ่ะ ห้ามพ่นควันออกมา ถ้าคุณสูบแล้วกลืนลงไปได้อ่ะค่อยมาซื้อบุหรี่เนี่ยผมจะออกกฎนี้นะถ้าผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ เพราะว่าคนไม่สูบพอได้กลิ่นบุหรี่มันก็จะเหม็นมากนะครับอันนี้ก็ผมพูดจาก ใจผมนะ มันก็เป็นปัญหาสำหรับ คนที่เขา คิดว่าบุหรี่อิสระดูดยังไงก็ได้กูดูดตรงไหนที่ไหนก็ได้ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงว่า สถานที่ที่มีคนอยู่เยอะๆบุหรี่สูบง่าย ดึงออกมาจากซองคีบใส่ปากแล้วก็จุดไฟ อ่าแล้วก็ดูดได้แล้วใช่ไหม เวลาดูดปุ๊บ โชก ย้ายดีผมเชื่อนะถ้าไม่ให้ให้มีคนที่ เขา ไม่ชอบอ่ะ ถ้าจะไม่ให้มีคนที่ไม่ชอบบุหรี่คุณก็ แล้วกลืนลงไปเลยครับอ่ากลืนลงไปเลยอ่านั่นแหละไม่ต้องเอาควันออกมาเราจะไม่มีใครบ่นเราจะไม่มีใครรังเกียจคุณแน่นอนครับผมเชื่อได้เลยถ้าคุณทำได้นะอันนี้ผมแค่นำมาเล่าสู่กันฟังที่ ที่ผมได้เจอ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าคนที่สูบบุหรี่นะอันนี้แค่แค่แบบนิดนึงที่เราได้เจอมาก็มาระบายออกในช่องครอบครัวสายบุญทัวร์นี่แหละเพราะผมได้เจอเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆครับ และอีกหนึ่งอย่างอย่างที่สาม อย่างที่สามเนาะ หนึ่งสองแล้วก็สาม เวลานั่งในห้องน้ำอ่ะ ผมสังเกตดูว่า เขาจะมีจิตรกรรมฝาผนังนะ อ่าใครหลายคนก็คงจะได้ได้มีโอกาสได้เห็นจิตรกรรมฝาผนังในการ เขียนบางคนก็ลายมือสวยงามอย่างมากนะครับ บางคนก็ลายมือเหมือนเด็กเพิ่งหัดเขียนก็มีนะครับเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาเขียนจิตรกรรมฝาผนัง ทั้งวาดรูปทั้งเขียน เขาอาจจะ คิดได้เนาะคิดว่าเออห้องนี้เราต้อง เขียนเขาว่านี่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  ห้องนี้เราก็ต้องเป็นวาดรูปอย่างนี้นี่ เพื่อให้คนที่เข้า เข้ามาที่หลังได้ดูหรือเปล่าไม่รู้นะเขาอาจจะเรียนมา เขาก็อยากเอาฝีมือที่เขาเรียนมานี่แหละ มาให้กับ คนที่เข้าห้องน้ำตามปั๊มต่างๆได้ชมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะบางทีก็ใส่เบอร์โทรไว้ ก็มี แต่ไม่รู้ว่าเบอร์โทรที่ใส่ไว้เป็นของเขาเองหรือว่าของคนอื่นผมไม่รู้ <laughs> ผมก็ได้เห็นนะก็เออ ก็เลยเก็บข้อสงสัย นี้มา ตั้งนานแล้วล่ะก็ไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสที่ได้คุยทีพอวันนี้มีโอกาสก็ นำมาคุยกันนะครับ ส่วนในจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนในห้องน้ำอ่ะผมว่า เราเขาให้เราเข้าห้องน้ำฟรีแล้วอ่ะไม่สมควรที่จะไปทำของเขาเลอะเทอะนะผมว่านะ เพราะเขียน ด้วยเมจิกหรือว่าปากกาอะไรเงี้ยมันก็ มันเลอะ ในห้องน้ำเขาอ่ะ เขาให้เราเข้าไปปลดทุกข์หนักเบาได้แล้วก็ถือว่า เป็นความโชคดีของเราแล้วแล้วนะครับเราไม่ต้องไปวิ่งเข้าป่าจอดริมถนน เพื่อที่จะเข้าป่าเงี้ยบางทีจอดริมถนนก็อันตรายเพราะว่า รถ ทุกวันนี้ก็ใช้ความเร็วสูงอาจจะทุ่มท้ายเราได้อะไรเงี้ยบางทีเราปวดท้อง อยู่ข้างถนนเงี้ยบางทีเราจอดปุ๊บ เข้าป่าก็ต้องวิ่งไปตั้งไกลกว่าจะได้กว่าจะได้ทำภารกิจนะบางที <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่เขามีปั๊มให้เราเข้าอ่ะก็ถือว่าโชคดีอย่างมากแล้วนะครับ ทางนี้ทางนั้นนะผมก็ ฝากบอกทุกคนที่ ประพฤติตนแบบเนี้ย ช่วยกันเนาะ เพื่อเพื่อส่วนรวมทุกคนหลายง่ายคนที่ไปเข้าเข้าตามปั๊มอ่ะ แล้วก็จะลืมนะท่านใดที่ พอมีความรู้เกี่ยวกับที่ว่าห้องน้ำที่โผล่เยอะๆนะ ทั้งสี่ด้านเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยก็ดีนะครับเพื่อหลายๆคนที่มีข้อสงสัยเหมือนผมอ่ะ เขาจะได้หายข้อ สงสัย <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หลายๆคนอาจจะได้เจอเหมือนผมนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็นำ คลิปนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับห้องน้ำตามปั๊ม แต่ผมเชื่อเลยหลายปั๊มก็ สะอาดนะเพราะว่าเขามี แม่บ้าน คอยเช็ดถูพื้นแล้วก็ล้างหลังจากที่เราเข้าเสร็จแล้วอ่ะก็ขอชื่นชม ทางปั๊มในแต่ละปั๊มด้วยนะที่ผม ได้ผ่าน ไปทำภารกิจหลายเส้นทางก็ได้แวะตามปั๊มอันนี้ก็ขออนุญาตชื่นชมในหลายปั๊มที่ก็สะอาดนะครับแต่ก็คือ ปัญหาก็คือหนึ่ง หนึ่งเลยคือ ห้องน้ำเขา มีช่องสูงไว้เพื่ออะไรอ่ะข้อสอง คนที่สูบบุหรี่ในห้องน้ำอ่ะ สูบในห้องน้ำเพื่ออะไรอ่ะนี่ผมก็ ขอตั้งเป็นคำถามนะแล้วก็อีกหนึ่งข้อข้อที่สาม คนที่ชอบเขียนจิตรกรรมฝาผนัง เขียนเพื่ออะไรนะเพื่อระบาย แบบไหนนะครับก็ท่านใดที่ เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วถ้า คิดว่ามีประโยชน์ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับเผื่อใครหลายคน ที่เขาได้เข้าปั๊มแล้วมาเจอเหตุการณ์อย่างที่ผมได้เจอ เขาจะได้เอ่อได้รู้ว่า เพื่ออะไรนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครอบครัวสายบุญทัวร์ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่ เข้ามารับชมคลิป ในคลิปนี้นะครับท่านใดที่เข้ามา รับชมแล้วก็ กราบขอบพระคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์ สำหรับ เพื่อนๆของท่าน ก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม และรับชมในคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกก็ ให้ เอฟ ซี คอยติดตาม และรับชมและรับฟังกันนะครับขอบคุณครับ